Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็ ตื่นแล้ว ตื่นสายนิดนึงทุกคนดู สิบเอ็ดโมงสี่นะ สามีก็ไม่ปลุกเลยนะคะ ปล่อยให้เมียนอนถึง สิบเอ็ดโมง Oh my god มีที่น่ารักนะคะ ก็เลยทำกาแฟไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอานมก่อน ต้องใส่มีกาแฟนิด เมื่อวานไปตลาดมาทุกคนเหลือแต่นมไซส์นี้สองลิตร Oh my god วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แพลก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่าน้องอ้ำบอกว่าอยากจะไปขับรถเล่น เพราะว่านางอยู่บ้านมาสิบกว่าวันแล้วนางก็รู้สึกเบื่อเนาะ ก็เลย ดูก่อนว่าอากาศจะเป็นใจไหมวันนี้ เพราะว่า พยากรณ์อากาศที่นอร์เวย์บอกว่า วันนี้จะมีลมแรงมากนะคะ พายุจะเข้า นี่ไง เมื่อวานอากาศดีมาก เก้าองศาฟ้าสีคราม พอตกมาวันนี้คือพายุเข้าคืออะไร ปรับไม่ทันคุณค่ะ มาค่ะ Cheers กาแฟแก้วกาแฟคือสิ่งที่สำคัญ Be bold be brave be you นะคะ สิวขึ้นอีกแล้วอะ ช่วงนี้คือไม่รู้เป็นอะไร คือแบบ ไม่ได้ worry อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าสิวขึ้น เนี่ยกลางหน้าผาก ข้าวเช้านะคะ วันนี้กินขนมปัง สลัดผลไม้
Vil du ha at jeg ser på meg?
A few moments later.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อไปแต่งหน้าทาปากมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายคนจะถามว่ายายอยู่บ้านยายก็จะแต่งหน้าเต็มขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์คุณสายอยู่บ้านนะคะ นางจะเข้ามาเห็นเมียในหน้าจืดมิได้นะคะ เดี๋ยวนางจะออกไปหาเศษหาเลยข้างนอกนะคะ อยู่บ้านหน้าก็ต้องเต็มนะคะ ตัวก็ต้องหอมนะคะอยู่เออ ตอนนี้นะคะ คุณสามี request มาแล้วว่าวันนี้อยากจะทานอะไรนะ วันนี้ <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจขาหมูใหญ่เท่าหน้ายายเนอะฮะพูดเลย นะคะ วันนี้สามี request นะคะ เมนูที่มีชื่อว่า Lapskaus นะคะ หรือว่าเป็นซุปเนื้อนะคะ ใส่ผักใส่แครอทใส่มันฝรั่งใส่ทุกสิ่งอย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำ ทำไปด้วยนะคะ ดูไลฟ์เพื่อนสาวไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหั่นหมูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใช้น้ำร้อนเลยทีเดียวเชียวนะคะคุณคะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งไปเลยค่ะให้เดือดแบบรวดเร็วโอเคค่ะนี่นะคะขาหมูวันนี้นะคะเขาก็จะบอกมาเลยนะคะว่า อันนี้เป็นรมควันแล้วนะคะแล้วก็ หมักเกลือมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะบอกไว้ที่ตรงนี้นะคะ med røyk smakt og salta เรยก็หมายถึงรมควันนะคะ salta ก็หมายถึง ใส่เกลือมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค คือ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ชาวนอร์เวย์จะรู้จักกันดีนะคะก็เหมือนข้าวกระเพราบ้านเรานะคะ ขาหมูชิ้นนี้นะคะจะอยู่ในราคา หกสิบเก้าโครนต่อกิโลนะคะอันนี้ก็จะประมาณร้อยกว่าโครนนะคะสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ หนังส่วนนี้แพลจะไม่ใช้นะคะแพลจะใช้เฉพาะส่วนเนื้อเน้นๆเลยค่ะ นะคะทุกคน วันนี้ feel แม่บ้านก็มาแดคือในช่วงโคโรนาไวรัสแบบว่า มาแรงแซงทางโค้งอย่างนี้นะคะ vlog อยู่บ้านจะเลิศที่สุดเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสังเกตได้ถ้าเป็นเนื้อที่รมควันนะคะเขาจะมีสีแดงอ่อนลงนะคะนี้ เรา แพลไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่ว่าพอเวลาเราดูเนื้อเรารู้เลยว่าเขารมควันไหมหรือเขาโกหกเรา อะไรอย่างนี้นะคะ yes สามีจะไม่กินหนังเลยนะคะ นี่แบบนี้เขาจะไม่เอาเลยนะคะก็จะมีการเอาออกนะคะ ทิ้งเลยค่ะ ถ้ามีมันอย่างนี้สามีจะไม่โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวแพรวขออนุญาตไปหั่นหมูก่อนนะคะเดี๋ยววิดีโอจะยาวมากนะคะ มีความลำบากในการทำคลิปนะคะคุณเออถ่ายคนเดียวมือกล้องก็ไม่เม แม่ซูน นี่นะคะหมูที่แม่แพรวหั่นแล้วนะคะขาหมูเมื่อกี้แปลงร่างมาเป็นแบบนี้แล้วดูจะออกเยอะน่ากลัวไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะขาหมูนะคะขากระดูกตรงกระดูกตรงนี้นะคะแพรวหั่นไม่หมดนะคะแต่แพรวก็จะต้มลงไปเลย ว้าวแล้วก็แล้วก็ปล่อยหมูลงไปจังหวะไม่ได้นะคะโอเคเดี๋ยวมาเอาหมูใส่ในหม้อนะคะทุกคนนะคะ นี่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 เป็นการวางกล้องที่แบบว่า ไม่มีมุมองศาใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน กรุณาให้อภัยฉันด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นหมูรมควันเนาะเหมือนที่แพรบอกไว้แล้วเนื้อเขาจะไม่ได้นิ่มๆเหมือนหมูที่ยังไม่ได้รมควันนะคะแพรก็จะต้มประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะดูก่อนว่าต้มไปแล้วผ่านไปสี่สิบห้านาทีมันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะกว่าเนื้อเขาจะเปื่อยนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาตั้งเวลานะคะ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ตั้งเวลาอยู่ที่เตาอบนะคะ ครบ สี่สิบห้า นาทีเขาก็จะร้องกริ๊งกรางเลยค่ะคุณแม่นะคะ วันนี้คือแบบว่าลูกๆอยู่ครบ คุณสาอยู่ครบนะคะ คุณสาตอนนี้ทำการซ่อมแซมรถให้ภรรยานะคะ คือสามีเป็น handyman อันนี้ต้องยกให้นางนะคะ อวยสานิดนึง นางทำทุกสิ่งได้ เป็นช่างได้ อิเล็กทรอนิกส์ได้ งานฟาร์มได้ ทำงานเป็น boss ก็ได้ เป็นได้ทุกสิ่งนะคะ มีความยากลำบากในการถ่ายทำเบอร์ร้อยนะคะ ทุกคนแต่ถามว่าใจรักไหม ตอบเลยว่ามากค่ะ โอเค ในระหว่างที่แพรวนะคะ รอเนื้อนะคะ สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเราจะไปนั่งจิบชาชิวๆกันนะคะ วันเมื่อวานเนี้ยแพรวไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะคะ แล้วก็ไปได้ชามาเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นชาออร์แกนิกนะคะทุกคน อันนี้จะเป็น organic white tea นะคะ รสวานิลานะคะ อร่อยมาก แล้วก็ Sweet Night นะคะ ตอนนี้ยังไม่นอนยังไม่กินอันนั้นนะคะ แล้วก็จะมีชาแบบ English Tea นะคะ Original Mint Green Tea แล้วก็ Jasmine นะคะ นี่ กล่องละ หกสิบสาม โครนนะคะ ในนี้เขาจะบอกว่ามีทั้งหมด ยี่สิบ ซองด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้อันเนี้ยแพลวยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวแม่แพลวจะลองอันนี้ก่อนนะคะทุกคน หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ มันเป็นความฟิน มันเป็นความดีงามนะคะ โอเค ได้แล้วเก็บค่ะ แล้วก็แพลวก็จะใส่น้ำตาลนะคะ จากหญ้าหวาน สามเม็ดพอค่ะ แล้วก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ สักประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วแต่ โอเค วางไว้ค่ะ ไป คือตอนนี้นะคะ ความเป็นส่วนตัวไม่มีเลยนะคะ คือแบบว่าลูกๆเสียงดังมาก ไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอได้จริงๆ มาค่ะ จิบชา ถือซะว่าเราอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์ ไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่มันหอมมาก green tea นะคะ จากลอนดอนนะคะ ตอนนี้แพลก็ดูหนังที่ Netflix คิดว่าคงจะทุกเรื่องแล้วนะคะ หลังจากที่โดนกักตัว ก็ไม่เชิงว่าโดนกักตัว แพลยังไม่มี ยังไม่ได้โดนกักตัวนะคะ แพลไม่ได้ออกต่างประเทศนอกประเทศ แล้วก็ไม่มีใครในครอบครัวที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโรงเรียนลูกปิด ร้านปิดอะไรปิดทุกสิ่งอย่างนั้นนะคะ แพลก็เลยอยู่บ้านกับลูกนะคะ ตอนนี้แพลก็ดูหนังเรื่อง Terminator นะคะ ตัวใหม่ ดีมาก มันดีมากคุณคะ มันเป็นหนังแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ action fantasy fantasy something like that เอาละค่ะ ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ แพลได้ชิมเนื้อแล้ว ไม่เหนียวแล้ว เดี๋ยวแพลจะพามาดูวิธีทำการทำลับสเกลนะคะ และนี่นะคะก็คือผักนะคะที่แพลจะใส่ในซุปเนื้อของวันนี้นะคะ ในใส่ในลับสเกลนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขออนุญาตวางกล้องนะคะ มุมกล้องอาจจะแบบว่า เออ มืดบ้างอะไรบ้างก็ให้อภัย เพราะว่าไฟตอนนี้ไม่มีเลยนะคะที่นอร์เวย์นะคะพูด โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊สออกก่อนนะคะ น้ำซุปเนี่ยนะคะ แพลจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับในการทำลับสเกลนะคะ นี่เขาจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวแพลจะต้องตักออกนะคะ แล้วก็จะให้เหลือแค่ประมาณนี้นะคะ เพื่อจะให้ได้รสชาติของเนื้อจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แพลก็ได้ตักน้ำซุปออกไปแล้วนะคะ เหลือแค่ประมาณ ห้าเซนติเมตรแล้วกันนะคะ ประมาณนะคะ แล้วแพลก็จะมาใส่ผักเลยนะคะ เปิดเตาอีกรอบนึงนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ผักแช่แข็งนะคะ จะมีขายอยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในนอร์เวย์เลยนะคะ ถุงละประมาณ ไม่ได้ประมาณ ถุงนี้แพลซื้อมาในราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีแครอทนะคะ มันฝรั่งแล้วก็จะเป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ เหมือนในภาพนะคะ อันเนี้ยแพลไปเรียนมาจากคุณย่าทวดเลยนะคะ คือคุณยายของคุณสามีนะคะ คือคุณยายเนี่ย เก้าสิบหก ปีแล้วนะทุกคน แต่ว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แพลก็จะใส่แบบนี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือออริจินะคะคุณ ปิดฝานะคะ รอให้เขาเดือดแล้วค่อยมาเติมน้ำนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ซุปของเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วยายก็จะคนก่อนนะคะ แพลจะคนก่อนรอบหนึ่งนะคะ ว่าดูว่าเออเนื้อกับผักมันสมดุล balance กันไหมนะคะ แล้วแพลก็จะชิมนะคะ ชิมเพื่อให้รู้ทางว่าเราจะปรุงไปทางไหนใส่อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะอืมความเค็มจากเนื้อจากน้ำซุปที่เราต้มนะคะ แล้วก็กับผักกำลังพอดีนะคะ แพลจะใส่เป็นนี่นะคะ คนอเหมือนเหมือนคนอบ้านเราเนาะเป็นซุปก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ภาษานอร์เวย์จะเรียกว่ามันจะออกเสียงยากนิดนึงบุลยองนะคะ แพลชอบกินบุลยองรสผักนะคะ แพลก็จะใส่ลงไปสักก้อนหนึ่งแล้วก็จะมาชิมดูว่าเราจะต้องเราต้องการที่จะปรุงเพิ่มไหมนะคะ อันนี้คือออริจิจริงๆนะทุกคน คือแบบว่า เราจะเอาความเค็มจากเนื้อเนี่ยนะคะ โดยไม่ต้องใส่อะไรอีกนะคะ แล้วก็ใส่นี้นะคะ บุลยอง เหมือนขนมก้อนบ้านเราเนาะ นี่ นะคะ ต้มไปนะคะ แล้วก็ทำการ เอ่อ คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไทยนะคะ เมื่อวานไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเหมือนที่บอกนะคะ ก็เลยไปได้พริกไทยตัวใหม่มานะคะ เมื่อวานมันหมดแล้วไงของเก่า เป็นคนที่ชอบ กินพริกไทย ใส่พริกไทยเยอะในการทำอาหารนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ทุกคน แพรวอยากให้ดูขวดแก้วขวดโหลอันนี้นะคะ ขวดโหลอันนี้นะคะ สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดของ สามีนะคะ ไม่ใช่ทุกบ้านที่จะมีนะ เออ ใส่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเพื่อไปตัดความเค็มของเขานิดเดียวนะคะ เนี่ยมันก็จะเขียนว่า โนกะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม ตรงกลางเนี่ยนะคะ โนกะ แปลว่านอร์เวย์นะคะ เป็นภาษานอร์เวย์นะคะ เขาจะแยกมาแล้วก็จะแยก แบบนี้ อันนี้จะเป็นสแตนเลสจริงเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น display ของแพรวนะคะ มีความภูมิใจอยากอวดอ้าง เออ ว่าเออฉันมีนะในสิ่งที่ ไม่ใช่ทุกบ้านจะมีภูมิใจมากนะคะ พูดเลย นะคะ ตอนนี้เดือดมาก ไม่ใช่แพรวนะคะ หม้อ <laughs> โอเค แล้วเราก็จะมาเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เก็บอุปกรณ์เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้อะไร ทัพพีไม้นะคะ อันนี้แพรวกลับบ้านปีที่แล้วตอนเดือนตุลา แล้วก็ไปเที่ยววัดผาน้ำทิพย์นะคะ วัดขึ้นชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ้านเกิดของแพรวเองนะคะ เนี่ย ยี่สิบบาททุกคน อยากให้ดูแบบ ดู ฝีมือ ยี่สิบบาท ได้กำไรไหม พูดไม่ได้ค่ะ อันนี้ชอบ แพลจะมาใช้ทำกับข้าว แล้วก็ตักข้าว แพลได้มาสามชิ้นนะคะ อีกสองชิ้นไม่รู้ว่าไปไหน นั่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ จำผิด สามอันร้อย อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมนะคะว่าเป็นยังไง อุ๊ย ดีงามมาก แพลคิดว่า มันได้แล้วนะทุกคน โอเค ต้มไปค่ะ อีกสักสองนาทีก็รับทานได้ นะคะทุกคน สำหรับ vlog อยู่บ้านวันนี้นะคะ หนีเชื้อไวรัสนะคะ ก็พอแค่นี้แหละนะคะ To be continue ฝากติดตามด้วยนะคะ